ย่างแฟชั่นตามทงหน้าลงเบิ่งดู
แฟชั่นบ่
เออเอาใส่ย่างให้แซลมอนเบิ่งดูเอา เดินไปข้างหน้า อ่ะเดินไป อ่ะเดินอ่ะอ่ะหันหันหันชัดก่อนอันแน่มึงหนาวะ แน่ <laughs> เอาใกล้ๆเอามึงนาสาวก็เป็นบ่ายย่อให้ร้านเป็นอย่างแฟชั่นเอาย่างมา ชัดหน้าด้วยชัดหน้าด้วย เอองั้นแหละหมุนหมุนตัวหมุนตัวอือหืออ่ะสวยจังเลยอ่ะเดินไปข้างหน้าอีก อือหือเออนางแบบนะคะทุกคน <laughs> สุดยอดเลย หลานฉันสุดยอด ไปไปค่ะวันนี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาสาวไปใส่มื้อนี้
ไปหาอันขุดหน่อไม้อีกแล้ว <laughs> ไปเที่ยวว่าขุดหน่อไม้ถ้าถกหน้าได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ตามตามหวยตามอันนั้นเนาะ
แม่น
เพิ่นให้เพิ่นขับรถเด้พี่น้องค่ะบัดนี้
<laughs>
ไปเฮาบัดนี้
ไป
ไปพี่น้องให้ลานได้เลี้ยวซ้ายเด้อลูกเบรกซะก่อน
ทางนี้บ่
เออทางซ้ายทางนี้แหละ ไปค่ะพี่น้องเออ นี่แหละ ให้หลานเป็นคนขับรถได้พี่น้อง เพิ่นก็เป็นแล้วเพิ่นเริ่มเก่งแล้วได้เออ อยู่ซื่อๆก็เซ็ง พากันเข้าป่าดีกว่านะกิงนะ หาอยากหากินพี่น้องค่ะ ไปค่ะ มาขุดหน่อไม้น้ำกันพี่น้อง
หน่อไม้หยังเขาเอิ้นอันนี้
หน่อไม้บงจ้าเออหน่อไม้บง
หน่อไม้บง
หาหน้าพี่สาวเขาเนี่ยแหละหน้าพี่วันนี่แหละคนบอกให้ไปหาเอาช่วงออกไปหาหน่อไม้ไปเห็ดหน่อไม้สมไปกินน้ำมนต์วะจัดไปอย่าให้เสีย อืม
หน่อใหญ่อันนี้เนาะ
เฮ้อ โทษแหละอืม นี่ค่ะ
ได้แล้ว
นี่ ใส่ตะกร้าไว้แล้วก็มาเอาอีกหน่อนึง หากับหลานเด้อพี่น้องให้หลานเป็นตากล้องนะสาวเป็นคนหาดอก
แม่น <laughs>
บ่ได้ให้หลานหาเด้อ ให้มาพื้อกล้องให้ซื่อๆมาเป็นหมู่พอได้มีหมู่เนาะ อืม เด้อสาวสิขุดละเด้อ อืม อืม หน่อไม้อัน อันนี้คนละไม้คนละบงกันกับอันน้อยใหญ่ๆต้มมันไปหากับนางอ้นเด้อพี่น้องค่ะ อันนี้บงน้อย แกงแซ่บ ถ้าบงมันไปหากับนางอ้นนะบงใหญ่ๆแบบนะคะต้องเฮ็ดน้ำไม้สมอย่างเดียวพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ มึงเด้อขอยสิฮักเด้อ
หักเลย
ปูน
หักง่าย
นะพี่น้อง ไม่บุง ต้มกับแซ่บเนาะเขาต้มมันนะเนาะ
แม่น
อืม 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 พี่น้อง น้ำไม้แบบพ่อใหญ่เราขายให้เราแต่กินเลย เดี๋ยวกัน อ่อน
นี่อันนี้หักเอาจวดเลย
เสียงดังจวดจวด
เห็นอีกแล้วหน่อหนึ่ง
ต้มมาต้ม โอ้ยดูขอยสิเห็ดมกกินเนาะ ผักขะแยงเขามีอยู่เนาะ
แม่น หมกกินเนาะ
อืมเห็ดมกน้ำไหม้เนาะ แกงดุได้ลองมกลองเมืองเนาะพี่น้อง อืมนะ เป็นไงกอสองกอก็ได้ละ
เขาเขาก็เจ้าพี่น้องเขาเจ้าหวาน
เขาประวัน
แม่น
คนบานเอา
ไปพี่น้อง เดินทางหาหน่อไม้ มาหมกกิน
เดินทางไกลไหม
<laughs>
ใช้เวลาทั้งวัน เข้าป่าหาหน่อไม้
มีห้วยพร้อมบ่แถวนี้
เอาก็ตามหวยมันนะหาหน่อไม้
อ๋อ ห้วยน้ำเย็นเย็นเนาะ
อืม
สิลงน้ำไปเด้อบัดนี้ ต้มตวม เป็นห้วยเลยเนาะ
น้ำมันหอย ขวมเอาเด้อค่ะบ่อยากลง ตัวก็บ่อยากเปียกเด้มันมัด
<laughs>
พี่นะมันขึ้นกุดุกิดิอยู่นี่จริง ไม่นะ
ฮ่าจ้ะ
อืม นี่นะ เรื่องโคตรเห็นไหม น่าละอึดแท้ลายแท้ๆนะไม่ ข่อยก็บ่เอาลายดอกเอาเต็มตะกร้าซื่อๆพี่น้องเอ้ย เนาะเข่งเนาะ
แม่น
เขาบ่เอาลายดอกเขาเอาเต็มตะกร้า อืม เบิ่งหน่อยหน่อขาวๆซะ
พ่นออกมาใหม่ๆซะเนาะ
อืม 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 กำลังแซ่บ สับจวดจวดรถ แห้งแห้งในดินกับดินแห้งก็ดอกเขายังออกเนาะทำไมกันเงือดไหล ไปเอาไปเบิ่งก็มัน
ธรรมศาสตร์สวยพี่น้อง
อากาศเย็น
อ่า
เด้หน้าผู้ใหญ่ขายขายไข่เฮาเมื่อวาน เดเรา
อ๋อ
ของเด็กไทยอยู่ ใช้ยางแฟชั่นให้ป้าลุงเบิ่งดู
ฮะ
ยางแฟชั่นตามทงหน้าลงเบิ่งดู
แฟชั่นบ่
เออเอาใช้ยางให้สาวมนเบิ่งดูเอา เดินไปข้างหน้า อ่ะเดินไป อ่ะเดินอ่ะอ่ะหันหันหันเชิดก่อนอันแน่มึงหนาวะ แน่ เอาใกล้ๆเอามึงนาสาวก็เป็นบ่ายยอให้ร้านเป็นยางแฟชั่นเอายางมาเชิดหน้าด้วยเชิดหน้าด้วย เอองั้นแหละหมุนหมุนตัวหมุนตัวอือหืออ่ะสวยจังเลยอ่ะเดินไปข้างหน้าอีก อือหือเออนางแบบนะคะทุกคน สุดยอดเลย หลานฉันสุดยอด ไปไปค่ะวันนี้
เจอหน่อไม้แล้ว
นางแฟชั่นแล้วก็เจอหน่อไม้นะ ไป
ข้ามแม่น้ำต่อค่ะ
มีก้อนน้ำมันไหลเลย โอ้มันแดงไฟสิคิง
เห็ดเป็นทางเลย
อือ กัดเจ็บเถอะได้นี่ มุดมุดไปไปไป มุดมุดมุดตรงนี้ อืม คุณถ้าต้องไปพุ่น ข้ามพุ่นเทิงพุ่น
อยากฝุ่นได้แบบนี้
อืม
อ่า หน่อไม้ก็ไล่ก้อขนาด
มนต์ละสั้น
อืม
ร้อนจริงๆ
ต้นตาล ท่านได้เป็นหมาก เมื่อยว่าสมน
เมื่อย
<laughs> อยาก อยากอัน
อืม
อ้อมแดนอ้อมคานแล้ว
เออเมื่อยพี่น้องเอ้ย น่ะเห็นอยู่หน่อหนึ่ง
เห็นแล้วหน่อหนึ่ง
อยู่ในสองหน่อค่ะ
<laughs> สองหน่อ ใหม่ๆสดๆผลมา
อืม นั่นน่ะ
ดินมันก็จะอ่อนอยู่ได้ถ้าดินแข็งหนึ่งขุดยาก
อืม อืม เบิ่งแน่นี่ อ่อนๆ อืม อืมพี่น้องเอ้ยพ่น ลังพ่นไป
ไปต่อ
อืม ต่อต้องต่อต่อจ้ะ
พายเมื่อเด้อค่ะบัดนี้
พอแหละเนาะ
พอแล้ว
เอาพอกินกับพ่อ
กิน แม่นเอาหลายโพดจนหน่อยสิกินบ่เบิด
จริงๆบอกว่าต้องเอาหลายกินบ่เบิดแกงยำได้กระเรือยำนั้น
เหลือแล้วก็ทอกถิ่ม
อืม
<laughs>
เอาไปมกบัดนี้พอแกงเด้อ ไปไปมามก
ไปมกแล้วมื้อนี้ได้
แห้งแล้วนี่ มา
ข้าวหวานบ่มีน้ำ
ต่อไปเรื่องซาน
แม่น บาย
อืม
บ่ได้หน่อสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ยังเอาต่ออยู่ได้บัดนี้ได้
อืม อืม
<laughs> ยั่วเกินไปอยู่แหละเห็นแล้วก็จะขุดเอาเลย
อืม เด็กมันยั่วเลยรวมตัวไปหน่อย อืม
อ้าวซิดเลย
อืม
ได้บ่บัดนี้
อืม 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 งาน เอ้ เอาพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาจบกันสำนี้เด้อพี่น้องค่ะ
<laughs> จบกัน
นอนเกลือกเอาหน่อไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ
บาย
พี่น้องออกเมื่อแล้วเด้อบัดนี้
<laughs>
ช้าๆเบาๆ
โอ้ย
เออ
<laughs>
อ่าเบาๆช้าๆ คุณครับได้ครับหมูอ่ะ
แรง โอ้ยมันเมื่อก็เย็นละ
มีแห้งเนาะ เออ เอาละพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อลาแล้วลาอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง
แม่ค่ะ <laughs> โดยบ๊ายบาย
บ๊ายบายเนาะคิงนะ <laughs> เพิ่น